กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อ วันนี้มาพบพ่อกับน้องแหล่พี่น้อง ตอนเช้าๆเลย แดดกระทันได้ออกพี่น้อง นี่เลย กาสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอัน ห้องน้ำแม่เพิ่น กับทางพ่อเพิ่นกะถมไปที่เรียบร้อยแล้ว ยังกะบ่ซึ้งน้อยหนึ่งพี่น้องกะคือสิบ่เป็นหยังโดยกะเขาไปเบิ่งกันเลย พี่น้อง มามื้อวานนี้มาแต่เวียกแม่เพิ่นว่าว่า เจาะห้องน้ำแล้วว่ะ สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง เด้พี่น้อง เจาะทาง ใน สอดตัวพี่แหละ กาถมยังอัน บ่คักปานใดพี่น้องยังบ่ได้จิกคักนี่ เพราะว่าอัน ตอนขุดห้องน้ำก็ตั้งแต่โดนๆยังบ่ได้อัน ยังบ่ได้ก่อ ตัวนี้ บัดอันมาถมแล้วว่าดิน แข็งหมดเลยเด้พี่น้อง ทางแม่เพิ่นก็อัน เอาจกมาขุดเอา <laughs> เพราะว่ามันแข็งเบิด เพราะว่าจงไว้โดนเติบ เพื่อสิได้ถมพี่น้อง ตอนเอาลงก็แบบ เอาลงมันก็อันนั้นหน่อยหนึ่ง ตอนเพิ่นเอาลงให้ก็ มันบ่อยากเสิงกันหน่อยหนึ่งมันก็ลงไปแปลงแล้วก็ ถมนี่แหละแต่ว่าทันได้จิกพี่น้องเอ้ย เรื่องน้ำก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมา หรือบ่เนาะ แม่เพิ่นว่า ยังบ่ได้มาแปลง ให้อยู่ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาแปลงมื้อใดพี่น้องเอ้ย ทางแม่แสงเพิ่นก็ โทรถามตลอดอยู่เพิ่นว่า เรื่องน้ำก็ได้ เพิ่นก็มาใส่อันแผ่นอันนี้แล้วพี่น้อง น่าจะมาใส่มื้อวานนี่แหละเพราะว่ามื้อวานนี้ทั้งน้องแหล่ก็ไปเวียก มื้อซืนน่ะบ่ได้ไปเป็นไข้บ่สบาย ตอนนี้ก็ยังเสียงแหบอยู่น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เด้ จะเขาเอิ้นเล็กหยังวะเป็นสีขาวๆพี่น้อง ทงแหละบ่ฮู้ดอกว่าเขาเจ้าเอิ้นว่าแนวใด ไม้ประกบประเก็บอิหยังก็บ่ฮู้ <laughs> มื้อนี้น่าจะแม่เพิ่นว่า เพิ่นสิมาเปิดน้ำใส่อันนี้แต่ว่า ไฟมันบ่แห้งเพิ่นยังสิมาแปลงให้ใหม่อยู่พี่น้องเอ้ย แบบเปิดหน่อยหนึ่งกะ มันแห้งแต่อันตอนเปิดหั่น มาแล้วโดนๆไปกะ มันก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ได้ประมาณขู่หนึ่ง มันไหลบ่แห้งเพราะว่านะ เพราะว่าไฟมันบ่แห้ง ต้นกล้วยอะไร เพิ่นกะ มาใส่ไดให้แล้วทางสางเพิ่นกะ สางไฟบ่ บ่แม่นสางน้ำ เพิ่นน่าจะอันเอาลงบนนี้ได้พี่น้อง เพิ่นก็มาปลูกผักบัวใส่ <laughs> เพิ่นเฮ็ดเฮือนไว้ข้างใน <laughs> เพิ่นว่าถ้าเขามาแปลงก็สิได้ม้างออกอีกแล้ว ทางแม่เพิ่นว่า เอาปลักเสียบ เออปลักเสียบมาเสียบน้ำ เด้พี่น้อง เพิ่นหาก็ใส่ได้อันข้างนั้นฮอด นี่แล้วก็ เพิ่นขึ้นทางนี้ <laughs> เด้พี่น้อง ไหมกบหรือไหมอิหยังเขาเอิ้นพี่น้องเอ้ย ทางน้องแหล่บ่ฮู้ดอก ไก่ยังขันอยู่พี่น้อง <laughs> หาโมงตอนนี้กะ มานอนกับน้องๆก็ได้สี่ห้าคืนแล้ว อันนี้ก็ เหล็กตะปู ยันเด็กน้อยเหยียบเอาอยู่ นี่พี่น้อง เพิ่นใส่ตอกอิหยังก็ตอนนะ ลืมเลยจักเพิ่นเอาตอกหยังเนาะ เด็กน้อยยังมักย่างแถวนี้ซ้ำ บอกเขาอยู่พี่น้องเอ้ย ว่า อย่ามาใกล้บนเหล็กตะปูเด้อเหยียบเหล็กตะปูได้ว่ะ มื้อนี้สร้างเพิ่นก็น่าจะมาเฮ็ดต่อติ เพราะว่ายังบ่แล้วพี่น้อง ยังทางนี้ <laughs> แม่เพิ่นก็สิมาอั่นเปิดน้ำใส่นี่ได้ส่ำใดก็เอาพี่น้อง เพราะว่าทางอั่นสร้างน้ำเพิ่นก็ยังบ่ได้มาแปลงน้ำให้เลยแม่เพิ่นเอาเตามาไว้ให้ดังบ่นะ มาไว้ให้ดังไฟเรื่องสำมะโนครัวกะเฮ็ดยังบ่แล้ว ไปอั่นหยัง ปคสบ่เพิ่นแนะนำให้เมื่อบ้านพี่น้องเอ้ยให้เมื่อเอาอันนั้นนั่นตัวเก่าของแม่ แต่ว่ามันขาดแล้ว มันเปื่อยแต่โดนแล้ว แต่อันนั้นใหม่ถ้าพังเบิ่งแม่เพิ่นสิเฮ็ดตอนใดพี่น้องเอ้ยคือได้ยินว่าเพิ่นสิเมื่อบ้านบ่บ่ฮู้ว่ามื้อใด <coughs> ฝาห้องน้ำ <laughs> ยังจิกบ่ได้ค่ะ จิกบ่แล้วตะปูบ่นี่บ่ฮู้ซ้ำว่าแม่นหยัง น้ำในตะแกรงก็เบิดแล้วพี่น้อง ใส่เบิดแล้ว ทางน้องแหล่ก็ยังไออยู่ ยังบ่เซาคักแต่ว่าบ่สบายก็เซาแล้วพี่น้อง ยังแต่ไอ เสียงแหบนี่แหละ เอ้า คือคนออกไปนอกเนาะนะ หาก็เห็น <laughs> เพราะว่ามันบ่หกมันคือแปลนแท้บ่นี้ ตะกี้พัด มีไม้กองอยู่ ไม้เพิ่นเอาออกนอกแล้ว หัวหัวนี่ก็ทนทานพี่น้อง <laughs> บนนี้ ฮักบนนั้นก็ฮัก <coughs> เรื่องท่อนี่ก็ ต่อนำสาวนางเพิ่นพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังมันคือบ่แห้ง น่าจะอัน เป็นนำอีหยังวะ ต่อหลายคนเนาะ ก็บ่ฮู้ดอกว่าเป็นหยังมันคือบ่แห้งพี่น้อง เวลาอั่นเสียบน้ำแล้วมันบ่แห้งทางแม่เพิ่นว่า ดึงมาแต่พู้ สายไฟ ดินบล็อกอันนี้กะ จักยังจักก้อนพี่น้องเอ้ยใส่ไปก็หลายเติบ โดยพี่น้องจากคลิปนี้ทางน้องเหลก็สิขอลาไปก่อนบัดนี้ ที่ไปเฮ็ดเวียกก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยโดย ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก็ขอบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง ที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาเด้อพี่น้อง ถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เสียงก็อยากแหบๆพี่น้องเอ้ยโดย ก็ขอลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ ขอกล่าวคำว่าสบายดี